ชีวิตคือการเดินทาง แค่เพียงเราขยับเพียงก้าวเดียว เราจะมีเพื่อนร่วมทางและถึงเป้าหมายคือความสุขร่วมกัน วันนี้วันพระ ธรรมะสวัสดีค่ะ